โอ้โห นะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะครับอ่ะโอเคครับผมนะ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เราบอกกันไปนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ ใครที่ซื้อ JUMBOH GUITAR FIRE เหมือนคุณถูกหวยอ่ะเอาจริงๆครับ นะ คุณเจอคนที่รักในเสียงกีตาร์รักในอุปกรณ์นะครับ เหมือนคุณถูกหวยเลยเหมือนเหมือนคุณได้กีตาร์นะครับนะที่เรียกว่าผ่านการ setup โดยมืออาชีพมืออาชีพยังไงครับผมนะแน่นอนครับผมนะของมันต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับ เรา setup จากอุปกรณ์ใหญ่ๆ ฟังเสียงจากอุปกรณ์ใหญ่ๆมาแล้วเราก็ เอามาวิเคราะห์ แล้วก็เอามา adapt apply ใช้กับพวก Boss ME แปดสิบ หรือว่า Amp Marshall นั่นเองนะครับนะสายจงสายแจ็คเราใช้อย่างดีนะครับคุณภาพไม่ต้องห่วงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนี่ย เอาให้ได้เสียงเสียง clean เอาเสียง clean แบบ pure ๆเลยนะครับเสียง clean ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ คือเสียง clean เนี่ยนะครับ มันจะต้องได้ก่อนนะครับ เสียง clean จะต้องได้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห ลูกค้าทักกันมาเยอะมากนะครับนะ นะ คือเสียง clean จะต้องได้ก่อนนะครับนะเพราะเสียง clean ได้เนี่ยนะครับ เสียงอื่นไม่ต้องพูดถึงมันได้อยู่แล้ว เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ร้านเราจะต้อง set up ให้ลูกค้าก่อนนะครับ อย่างอย่างที่เราบอกไปย้ำเลยนะครับนะ ถ้าเป็นสนิมถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยนะครับ เราไม่ส่งแน่นอน เรากล้ารูดอย่างนี้เห็นไหมครับ คือมันไม่มีสนิม คืออะไรวันนี้นะครับนะเราใครที่ซื้อกับผมไปเนี่ยบอกได้เลยเหมือนคุณถูกหวยจริงพูดซ้ำและซ้ำอีกเลยจริงๆนะครับนะเราได้การ set up ครับ โอ้โหนะครับนะอย่างที่บอกไปเห็นไหมครับ เราทำให้เห็นทำให้ดูนะครับนะเราไม่เรียกว่าขี้คุยนะคือทำให้เห็นเลยเห็นไหมครับนะคุณจะเห็นได้เลยว่าอุ้ยแน่นอนต้องเป็นมืออาชีพ เห็นไหมคือคุณฟัง sound คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคือเราหลอกคุณไม่ได้แน่นอนครับคือ sound มันฟ้องด้วยตัวมันเอง เห็นไหมครับนี่แหละครับนี่คืออะไรนี่คือวันนี้ ถ้าคุณเจอมืออาชีพยังไงก็จบครับ เห็นไหมครับคุณจะเล่นได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับนี่แหละครับนี่คือว่าเอ๊ะทำไมหลายๆคนเนี่ยจึงอยากส่งมาให้พี่ JUMBOH GUITAR FIRE set up หรือว่าอยากซื้อของกับร้านพี่ JUMBOH GUITAR FIRE นี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณดูได้เลยเห็นไหมครับดูเฟดเฟิร์ดเห็นไหมเลื่อมมับเลยเนี่ยให้ดูทีนึงเห็นไหมครับโอ้โห คือแน่นอนครับผมว่าเมื่อก่อนมานี่มันคนละเรื่องเลย นะครับอ้าวไปโดนอะไรวะเนี่ยไอ้นี่ไปโดนอะไร โอ้โห ได้ไปธรรมดา อันนี้ก็จะมีว่าพวกดีเลย์ จัดไปเชื่อผมนะวันนี้เราได้เจอกันเราได้พูดคุยกันนะครับคุณเชื่อผมนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งในโลกออนไลน์ที่จริงใจต่อคุณแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เราทำยังไงเราพูดยังไงเรารีวิวแบบนั้นไม่มีนอกเหนือจากนั้นนะครับนะไม่มีนอกเหนือจากการที่เราไม่ได้ทำนะครับนะ คือเราทำเราก็คุยจัดไปครับนะขอเป็นหนึ่งในใจคุณจัดไปครับ